หมอน้ำหอมมานั่งรอตั้งแต่เช้าแล้วว่าไง
ก็มาหาหลวงตารอบที่แล้วค่ะหลวงตาบอกว่าหนูติดหนูติดอยู่ที่การปรุงแต่งก็คือไปสนใจการปรุงแต่งเหมือนพลุอะค่ะพลุที่มันจุดอยู่ อืมก็มัวแต่ไปสนใจตัวพลุไม่ได้ดูว่ามันเกิดดับท่ามกลางท้องฟ้าที่มันว่างเปล่า หลวงตาก็เลยเหมือนให้การบ้านไปดูอะค่ะว่าเออการปรุงแต่งมันเกิดและดับขึ้นบน บนความว่างเปล่านะอันนี้ก็คือเหมือนกำลังกำลังแค่ทำทำอยู่เฉยๆค่ะยังยังไม่ได้มีอะไรกำลังเป็นช่วงฝึกอยู่ค่ะค่ะ
คือหมอ เป็นคนที่คิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว แล้วก็คล่องแคล่ว ทำอะไรก็ทำคล่องแคล่วดี ทำคล่องแคล่วว่องไวดี ตัดสินใจทำอะไรก็จับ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 ไปเลย มันจะ เห็นความคิดปรุงแต่งละเอียดละเอียดยากเหมือนกัน เพราะว่ามันเร็ว คือคิดจะทำแล้วก็ลุกไปเลยทำเลยอย่างเงี้ย มันไม่ มันเหมือนกับว่า มันไม่ไม่มันไม่ ไม่มีช่วงจังหวะนิดหนึ่งที่เห็น เห็นความคิดเห็นความปรุงแต่งแล้วก็ แล้วก็จะไปทำตามไปทำก็ไปทำ ถ้าไม่ไม่ควรไปทำก็ไปทำไม่ทำอะไรคือเห็นความคิดปรุงแต่งซะก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปตามความคิด ไปพูดไปกระทำแต่หมอเร็วไงเป็นคนเร็วพอคิดก็ไปพูดไปทำเลย เร็ว เป็นคนเร็ว ตัดสินใจเร็วแล้วก็ทำนู่นทำนี่ ไม่ค่อยอยู่สุข อยู่สุขไม่ได้คือ ชอบหาอะไรทำ เออ เร็วเอ๊ะอย่างนี้ไปแก้กันวะ คือจะทำยังไงมันสงบลงพอใจมันสงบแล้วมันจะได้ มันจะได้เห็นความคิดปรุงแต่งก่อนที่เราจะไปคิดไปพูดไปกระทำมันก็เห็นคิดอะไรขึ้นมาว่าจะคิดยังไงยังไงแต่มันก็เพื่อมไหวตัวแต่ มันใจมันสงบอยู่มันเห็นอยู่เห็นความกระเพื่อมแต่ไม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 ่ไปทันทีไม่ไปกับความคิดคือพิจารณาได้รอบคอบแล้วก็ไปจะไปทำก็ไปทำแต่มันจะยากอยู่เพราะว่ามันมันไม่มันมันไม่มีแค่แค่ช่วงจังหวะหยุดมันไม่มีมันมันไปเลยคิดแล้วไปเลย ฮะ
เพราะว่าอย่างที่หลวงตาดูคราวที่แล้วค่ะคือจริงๆหนูหนูเป็นเด็กเกือบเกือบ hyper อะค่ะ
ก็นั่นสิเราก็ว่างั้นเนี่ยไม่กล้าพูดเลยเราเมื่อกี้ไม่กล้าพูดมันพูดเอง
ใช่ค่ะ เป็นแบบเด็กเกือบ
เมื่อกี้เราจะพูดแล้วล่ะเราไม่กล้าพูด
เกือบเป็นเด็ก hyper อะค่ะแต่ว่าหนูก็คือเหมือนกับหนูรู้ว่ามันดูประหลาดหนูก็เลยต้องแบบพยายามเหมือนกับข้างนอกจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่าแบบเหมือนกดไว้เพื่อไม่ให้
ไม่ได้ได้ถ้าถ้ากดไว้ก็ผิดเนี่ยนะเราก็เราจะหาหาวิธีการที่ถูกต้องถ้าไปกดไว้ก็ผิด
นั่นแต่ว่าข้างในมันแวบแวบแวบตลอดเวลา
เราต้องอาศัยจาก จากที่เนี่ยปฏิบัติอย่างที่เราเป็นเนี่ยจะต้อง ถ้าเราเป็นแบบนั้นผิดนะไปตะกดอย่างนี้ผิดเพราะว่ามันเร็วแล้วไง วันนี้ มันต้องหาวิธีการที่เหมาะสม นี่พุทโธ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  โอ้ยเอาอะไรเป็นเครื่องล่อ มันเห็นภาพนิมิตอย่างนี้มันคล้ายๆอย่างนี้ เรา ไม่ใช่ไม่ใช่ใจร้อนใจเร็วเนี่ยมันมันในในทางที่นั่นอย่างเดียวนะมันคล้ายๆ hyper อย่างเดียวนะ เรายัง นั่นด้วยเหมือนกับว่าเวลาจะ เวลาปฏิบัติธรรมเราก็จะเวลาเราจะไปเอานิพพานให้ได้จริงนี่เราก็เหมือนกับ ตะเกียกตะกายปีนขึ้นภูเขาที่มีภูเขาหินที่มีแบบมีหินตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำอะไรเนี่ยเราเราก็ปีนป่ายมันแล้วเราก็เร็วความเป็นเหมือน hyper เงี้ยเราก็เร็วด้วยแล้วเราก็ปีนป่ายแบบไม่ค่อยระวังเท้าระวังมือ ปีนปีนปั๊บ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 จะขึ้นไปยอดเขาเหมือนกับว่า ใจร้อนใจเร็วจะขึ้นไปได้ไปเอาเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ย บางทีมันก็ตกพลาดลงมาเลย เพราะว่า มันเร็ว เดี๋ยวก็ตะเกียกตะกายปีนอีกเร็วมือจะจับหินก้อนไหนหน่อยหินก้อนไหนก็ไม่ไม่ระมัดระวังเหยียบก็ไม่ระวังว่ามันมันแน่นหนามั่นคงไหมก็ปีนปีนปีนแล้วก็ตกอีกพลาดแล้วก็ตกไปอีกแต่ก็ดูแล้วเจ้าก็หมอนน้ำหอมเนี่ยก็ไม่ละความเพียรพยะไม่ละความเพียร ก็ปีนที่จะไปเอานิพพานให้ได้ แต่บางทีก็ปีนไปด้วยความโมโหด้วยหงุดหงิดด้วยมันไม่ได้อย่างใจที่ปีนไปจับหินจับนั่นก็หักร่วงลงมาอีก เนี่ย ถ้าหนูปีนไปแบบเนี้ยมันไม่ถึงยอดเขาพระนิพพาน เพราะว่ามันปีนไปด้วยกำลังแรงด้วยด้วยแรงฮึดด้วยกำลัง จะเอาให้ได้ให้เป็น สุดท้ายหนูต้องกลับมาที่ เหมือนกับว่าเป็นภาพนิมิตว่าหนูนุ่งขาวห่มขาว แล้วสุดท้ายแทนที่หนูจะปีนขึ้นเขาหนูกลับมาต้องมาสงบ เหมือนกับเป็น เป็นผู้หญิงที่นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็นั่งอยู่ที่ในกลางภูเขา แล้วก็สงบร่มเย็น ไม่เคลื่อนไหวไม่กระดุกกระดิก แล้วก็อันนั้นแหละหนูก็จะนิพพาน แต่ไม่ใช่ ไปด้วยกำลังแรงแบบนั้นจะไปเอานิพพานมันจะปีนเขา สุดท้ายต้องกลับมาที่ที่กลางภูเขาแล้วก็ แล้วก็สงบ ทางกายวาจาใจ ภายนอกก็เหมือนกับเปรียบเหมือนเป็นนุ่งขาวห่มขาวภายในใจก็เป็นขาวความขาวสะอาดบริสุทธิ์ เป็นความสงบร่มเย็นเพราะว่าเหตุเป็นภาพ นิมิตเรานุ่งขาวห่มขาวนั่งสงบมากเลยสว่างสงบสว่างไม่ ไม่ฮึดฮัดไม่หันซ้ายหันขวาไม่ลุกปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดสงบร่มเย็นไม่ไหวติง อย่าอยากได้อยากเอาอยากเป็นอย่าอยากถึงอยากสำเร็จอยากบรรลุ สงบใจอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเย็นเย็นใจสงบร่มเย็น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระอิสโสนึกถึงหลวงตา แล้วก็อธิษฐานทั้งสามครั้งพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปโยโหตุเดี๋ยวนี้ได้เทินพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะนิพพานะคือนิพพานอ่ะเรียกพยาเป็นนิพพานะ นิพพาน เดี๋ยวนี้ได้เทิน พุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปโยโหตุเดี๋ยวนี้เทิน แล้วก็อธิษฐานรวมไว้ที่พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเย็นเย็นใจเย็นเย็นสงบร่มเย็น เนี่ย ไม่มีความอยากความเล่าร้อนกระดุกกระดิกไหวติงกระเพื่อมหวั่นไหวดิ้นรนทะยานอยากด้วยอึดอัดอึดอัด ต้องสงบใจสงบกายวาจาใจสงบเสียก่อน สงบเสียก่อน แต่ต้องมีสตินะสติรู้หายใจเข้าพูดหายใจไม่ใช่ว่าสงบแล้วนั่งหลับ ต้องมีสติสมบูรณ์บริบูรณ์ หายใจเข้าพูดหายใจออกโทให้ใจเย็นเย็นไม่หลงไปตามความคิดปรุงแต่งอยากจะลุกอยากจะไปนู่นอยากไปนี่อยากไปทำงานนู่นอยากไปตรงนี้จะไปจะไปนู่นจะไปนี่นี่มันเป็นไปตามอุปนิสัยอาสวะความเคยตัวเคยใจ นิสัยสันดานที่เป็นอาสวะกิเลสเคลื่อนออกสันดานนึกก็ค่อยๆสงบลงมันก็มันจะค่อยๆสงบเย็นคือมันจะแตกต่างกับบุคลิกบุคลิกภายนอกมันจะ ไอเปยยังไงแต่ใจข้างในสงบ เข้าใจหรือวะ เนาะ สาธุ อันนี้น่าจะโอเควิธีปฏิบัติเช่นนี้เนาะ วันนี้เอ๊ะมันเย็นยังไงเหมือนกับกลืนน้ำก้อนน้ำแข็งเนี่ยหนูดื่มน้ำน้ำแข็งเนี่ยมันนะนะเหมือนกลืนก้อนน้ำแข็งแล้วมันไหลเจือกก็ไปถึงใจ เหมือนกับหนูกลืนก้อนน้ำแข็งเนี่ยหมอกลืนก้อนน้ำแข็งแล้วไหลเจือกเย็นก็ไปถึงก้นบึ้งของใจที่เป็นใจไม่มีก้นทะลุตัวอนันตจักรวาล เห็นปะเออ นะ ใจเย็นเย็น